The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ในวัยเด็ก อืม เรามีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างมาก แต่เมื่อลูกเข้าสู่มหาวิทยาลัยในปี สองห้าสองห้า สภาพสังคมของปัญญาชนไม่ได้เอื้อให้เกิดปัญญาเลย เขาเรียกว่าปัญหาชน เพราะมักหลงไปกับบุหรี่เหล้าและอบายมุข นี่สุรานารีภาชีกีฬาบัตร ซึ่งมีรุ่นพี่นะเป็นต้นแบบนี่ เราพยายามหาคำตอบโดยศึกษาแนวคิดทุกอย่าง รวมถึงพระพุทธศาสนา แต่ก็ยิ่งอ่านก็ยิ่งสับสน เพราะตำรามากมายที่เขียนโดยบุคคลที่ถูกยกย่องว่าเป็นปราชญ์ในพุทธศาสนา แต่สิ่งที่นำมาสอนกลับตรงกันข้าม นี่ ผู้ที่รับยกย่องว่าเป็นปราชญ์ในเชิงพุทธ เช่นที่นำไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมบุญบาปนรกสวรรค์ได้บอกว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงอุบายที่พระพุทธเจ้าคิดค้นขึ้นมา เขาบอกว่าเป็นอุบายที่พระพุทธเจ้าคิดค้นมาเพื่อทำให้สังคมสงบสุขเท่านั้น เจ้าหนึ่งลูกก็เลยประกาศตัวเอางี้ดีกว่า เราไม่มีศาสนามันซะเลย มีชีวิตอยู่ด้วยความหลง มีอบายมุขเป็นความบันเทิง แต่นั่นมันเด็กรุ่นเก่า เด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ใครๆก็ทำแต่สิ่งที่ดีทั้งนั้นแหละ เด็กไทยทุกไฮเทค หลังจากหลงในความมืดมานานอยู่ดีๆวันหนึ่งลูกนึกอยากมาวัดพระธรรมกาย จึงได้มาวัดเพื่อทำบุญเสาค้ำมหาธรรมกายเจดีย์หนึ่งต้น แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างบารมีแบบเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เพราะครั้งนี้ลูกรู้แล้วว่าอะไรคือเป้าหมายชีวิต ลูกยังยอมทิ้งทุกๆอย่างเพื่อให้ได้บุญ จากที่สร้างองค์พระแบบนานๆครั้ง <laughs> เป็นทุกเดือนเดือนละองค์ แม้เงินจะเว้นวรรคแต่ลูกก็ไม่ยอมให้บุญเว้นวรรค ปีสองห้าสี่สองซึ่งเป็นวัดเป็นปีวัดกำลังถูกมรสุมโดนโจมตีอย่างหนัก ลูกตัดสินใจเข้ามาบวชธรรมทายาทภาคฤดูร้อน การบวชทำให้เข้าใจมโนบัณฑิตานของหมู่คณะ และระหว่างบวชลูกก็ได้ทำบุญแบบสุดชีวิตสาธุ เด็กทรัพย์ก้อนสุดท้าย ทรัพย์ก้อนสุดท้ายมาทำบุญเหลือเงินติดบัญชีธนาคารแค่ สามบาท หลังจากลาสิกขามาแล้วลูกก็ได้เข้าไปทำงานช่วยเหลือนักการเมืองท่านหนึ่งอ้าวแล้วกัน ทำหน้าที่ตรวจสอบและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ระหว่างนั้นลูกพัฒนาฝีมือการเขียนหนังสือให้หลากหลายขึ้นทั้งวิชาการบันเทิงสังคมการเมือง ปกป้องเชิดเชลคนดีแก้ไขสถานการณ์บ้านเมือง และก็พยายามสอดแทรกเนื้อหาเพื่อแก้ไขความเข้าใจผิดของมหาชน ที่มีอยู่ที่มีต่อวัดวัดหนึ่งแถวคลองสาม ให้กลายไปเป็นความเข้าใจถูกต้องชอบธรรม เป็นทนายแก้ต่างสู้ความเท็จ สิ่งที่ลูกปลื้มปลาปลื้มใจที่สุดก็คือการนำครอบครัวมาร่วมเส้นทางการสร้างบารมีกับหมู่คณะ ลูกบอกเรื่องอัศจรรย์ตะวันแก้วกับทุกคนในบ้าน และชวนให้มาทำบุญในวันที่สิบตุลาคมสองห้าสี่หนึ่งซึ่งเป็นวันเกิดหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย คุณแม่ก็เริ่มหัดนั่งสมาธิไม่กี่วันท่านบอกว่าพบแล้วความสว่างไสวไปหมด จากนั้นท่านก็กลายเป็นคนช่างฝันอ้าวแล้วกันนั่งกันยังไง <laughs> แต่ว่าความฝันท่านมักจะมาตรงกับเหตุการณ์จริงเสมอ คือ แรกๆลูกมักทำบุญแบบ หลบๆซ่อนๆแอบทำความดี ไม่บอกใคร แต่ว่าเมื่อลูกทำบุญสร้างพระให้แก่หมู่ญาติคนใด ทำบุญสร้างพระให้แก่หมู่ญาติคนใดคุณแม่จะมาไล่ฟังว่าเออเมื่อคืนนี้ฝันถึงญาติคนนั้น คนนี้มาเสมอ อีกครั้งหนึ่งที่ลูกเห็นอานุภาพการสร้างพระธรรมกายประจำตัวก็คือ เมื่อลูกทำบุญให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปจนครบลูกก็นึกอธิษฐานว่า หากมีใครต้องการบุญขอให้มาบอก อธิษฐานในใจเอาวันถัดมาคุณแม่มาเล่าให้ฟัง ว่าฝันว่าเห็นคนที่รู้จักซึ่งตายไปนานแล้ว ได้มาขอบุญจากคุณแม่ ลูกก็ถามท่านว่าแล้วคนที่มาเข้าฝันชื่ออะไร แล้วก็แอบไปสร้างพระให้ ซึ่งเป็นความอัศจรรย์อีกครั้งหนึ่งแล้วคุณแม่ก็มาถามลูกว่าได้ไปสร้างพระมาหรือ เพราะคนที่มาขอส่วนบุญจากคุณแม่ได้มาเข้าฝันอีกครั้งบอกว่า ที่มาเมื่อคืนนี้เมื่อวานเนี่ยมาขอบุญก็หวังแค่ให้หายอดอยากเท่านั้น ชีวิตคุณแม่ลำบากมากเพราะคุณพ่อของลูกประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ เสียชีวิตไปตั้งแต่วัยหนุ่มในขณะที่ตัวลูกเองอายุเพียงสิบเอ็ดปี ไอ้สิบเอ็ดเดือน เท่าที่ทราบคุณพ่อไม่ได้ทำบุญใดๆไว้เลยเพราะมัวแต่ทำมาหาเลี้ยงครอบครัวอย่างเดียว น้องสาวของคุณพ่อซึ่งปฏิบัติธรรมมักบอกว่าคุณพ่อ ได้มาขอส่วนบุญอยู่เสมอ เมื่อคุณพ่อเสีย ทิ้งให้คุณแม่ต้องเลี้ยงดูลูกชายทั้งสี่คนโดยลำพัง เมื่อลูกๆมีงานทำคุณแม่จึงได้พักผ่อนไม่ต้องทำงานอีก แล้วก็ได้พบเส้นทางธรรมเมื่อวัยชรา ในวันปีใหม่สองห้าสี่เก้าคุณแม่ต้องเข้าโรงพยาบาล หมอตรวจพบว่าเป็นมะเร็งที่ตับอ่อนซึ่งรักษาไม่ได้ หมอเพียงแค่ผ่าตัดลำไส้ที่อุดตันเท่านั้น หลังผ่าตัดคุณแม่ฝันว่าได้ไปยังสถานที่แห่งหนึ่งเป็นบ้านไม้สีทอง และมีผู้หญิงนำมาถาดเครื่องประดับมาให้และก็มีเสียงดังจากฟ้าว่าที่นี่เป็นของเจ้า ลูกจึงพยายามชวนแม่สร้างบุญ พอจากโรงพยาบาลคุณแม่ก็เอาลูกก็ให้ลูกเอาทองที่สะสมไว้ไปขายเพื่อทำบุญเสาแก้ว หนึ่งพันสามร้อย ต้นต้นละร้อยบาท ซึ่งคุณแม่ปลื้มใจมากที่ได้ทำบุญใหญ่ที่สุดในชีวิต และบุญนี้เองที่ช่วยท่านในยามเกิดทุกขเวทนาเพราะเมื่อลูกเตือนให้คุณแม่นึกถึงเสาแก้ว ท่านจะยิ้ม วันที่คุณแม่เสียชีวิต ขณะที่อาการเข้าขั้นตรีทูต แต่เป็นช่วงหนึ่งที่ท่านคืนสติขึ้นมาลูกก็รีบนำปัจจัยคุณแม่อธิษฐานสร้างองค์พระถวายพระเดชพระคุณหลวงปู่ทันที ถูกหลักวิชาเลยลูกดีมากเลย นี่ลูกกตัญญูจริงๆระหว่างทำศึกชิงภพลูกก็เปิดดีเอ็ม <laughs> เปิด DMC ช่องนี้ช่องเดียว เพื่อสร้างสัปปายะเออสภาพแวดล้อมให้เป็นบุญ อันนี้ถูกต้องจ้ะ คุณแม่ลืมตาครั้งสุดท้าย อยู่ระหว่างการสวดมนต์บูชามหาธรรมกายเจดีย์ผ่าน DMC มาเลย ท่านจ้องภาพ องค์พระที่กำลังผุดขึ้นบนจอทีวีอยู่นาน หลังจากนั้นไม่กี่นาทีท่านก็ เดินทางไปอย่างสงบ นี่นะจ๊ะ คำถามคุณแม่ฝันเห็นหมู่ญาติหลังจากที่ลูกสร้างพระให้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ ท่านทำได้อย่างไร ทำไมคุณแม่จึงลำบากในวัยต้นแต่สบายในวัยชรา กรรมใดทำให้เป็นมะเร็งท่านตายแล้วเป็นไหน ทำตามหลักวิชาหรือไม่ ก่อนทำบุญเสาแก้วท่านฝันเห็นบ้านไม้สีทองนั้นเป็นภพภูมิใด หลังจากทำบุญเสาแก้วไปแล้วบุญส่งผลให้ท่านไปยังภพภูมิที่สูงขึ้นหรือไม่มีข้อความใดฝากมาหรือไม่ครับ ทำไมคุณพ่อจึงประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อายุสั้นตายแล้วไปไหน ได้รับบุญสร้างองค์พระและบุญอื่นๆที่ลูกทำหรือไม่ กรรมใดทำให้ลูกเป็นฝีที่ก้นอยู่เกือบสิบปีโอ้ หายในลูกนะหายนะจ๊ะ ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการนั่งสมาธิ กรรมใดทำให้ลูกต้องประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนักอืมไม่ทำทานนะลูกตระหนี่ตระหนี่ มาตั้งใจสร้างบารมีอย่างจริงจังจะแก้ไขได้อย่างไร ตระหนี่จะไม่ใช่บททดสอบ ของเทพเจ้าองค์ใด ที่ให้ลูกประสบปัญหาทางการเงิน ถ้าถ้าหากอย่างนั้นทำไมเลือกปฏิบัติ เออทำไมไม่เป็นคนอื่น แล้วทำไมไม่ทดสอบทั่วทั้งโลกล่ะ แล้วทำไมจะต้องมาเป็นลูกล่ะ แล้วที่แขนขาดขาขาดแขนด้วนอะไรต่างๆนั้นทำไมทดสอบกันรุนแรงขนาดนั้น แล้วทำไมทำไมเลือกปฏิบัติ อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น อืม สร้างขึ้นมาทำไมนี่ การที่ลูกทุ่มเททำบุญแบบสุดชีวิตจะมีอานิสงส์อย่างไร เราจะกลับมาสร้างพระได้ทุกวันดังที่เคยตั้งใจไว้ไว้ได้หรือไม่โอ้ใจดีจังเลยลูก ระหว่างทำบุญด้วยเงินและอธิษฐานกับ เอาแรงช่วยงานพระพุทธศาสนา และอธิษฐานผลที่ได้รับจะต่างกันอย่างไร คือ <laughs> มีแต่ตัวแต่ไม่มี ไม่มีตังค์ มีตัวแต่ไม่มีตังค์ <laughs> มีแต่ แรงแต่ไม่รวยเออจะได้บุญมากน้อยแค่ไหน อาสันนิษฐานกันนะจ๊ะอาแต่ใครไม่ตอบหนึ่งค้อนนะ เอาตกลงกันไว้ก่อนนะจ๊ะ การเก็งกำไรในตลาดค้าเงินอืมมาแล้วมาแล้วเอาแล้วเอาแล้วกำลังจะรวยแล้ว ในตลาดน้ำมันทองคำหรืออื่นๆที่เป็น zero sum game คือ <laughs> หากมีคนได้กำไรก็จะมีคนขาดทุน ในจำนวนเงินที่เท่ากัน <laughs> แต่นำเงินจากผู้ที่คาดการผิด คาด <laughs> เอ้มีด้วยเหมือนกันเลย zero sum game เนี่ย เอาเงินจากผู้ที่คาดเหตุการณ์ผิดไปจ่ายผู้ที่คาด <laughs> เอ๊ะมีอย่างนี้ด้วยเหรอ การซื้อขายแบบนี้เป็นมิจฉาชีวะหรือไม่ เนี่ยเป็นครูไม่ใหญ่ก็จะโดนอะไรพิลึก บางครั้งไม่ได้รู้จักเลยไอ้ zero sum game เนี่ยขณะนี้ลูกเล่นหุ้นอยู่ <laughs> หุ้นหวยมวยมาลูกจำไว้ ทีลูกก็สงสัยว่าการเล่นหุ้นจะถือว่าเป็นมิจฉาชีวะด้วยหรือไม่ การที่นักการศาสนาหลายท่านสอนให้เข้าใจเรื่องบุญบาปนรกสวรรค์แบบผิดๆว่าเป็นอุบายที่สร้างขึ้นเพื่อค้ำจุนสังคมเป็นต้นนั้น การสอนเช่นนี้ถ้าเป็นเพียงความเข้าใจผิดจะมีวิบากกรรมเช่นไร คือสอนเพราะความเข้าใจผิดอย่างหนึ่ง กับถ้าเป็นเพราะมีเจตนาต้องการบิดเบือน คำสอนนั้นจะมีวิบากกรรมอย่างไร และกรรมใดทำให้ลูกหลงผิดกลายเป็นคนไม่มีศาสนาอยู่ช่วงหนึ่ง จะแก้ไขวิบากกรรมนี้ได้อย่างไร ในฐานะนักเขียนลูกต้องต่อสู้กับสิ่งที่ <laughs> ไม่ถูกต้องเช่นผู้ที่พยายามโจมตีพุทธศาสนาและหมู่คณะ <laughs> รวมถึงผู้ที่พยายามปลุกปั่นให้สังคมวุ่นวายลูกต้องตอบโต้ <laughs> โอ้ทำไมดูเดือดจังกับคนพาลอย่างดูเดือด คำถามการกระทำเช่นนี้ เป็นบุญหรือบาปอย่างไรเออ พุทธนที่ผ่านมา <laughs> คำส่วนตัว ไม่เกี่ยวคนอื่นลูกได้สร้างบารมีอย่างไร มีหน้าที่อะไรในหมู่คณะ ลูกมีบุญพอจะอาสา เอาแล้วเอาแล้ว เข้าไปทำหน้าที่ช่วยเหลือชาติเอาแล้วเอาแล้ว ชาติบ้านเมืองและปกป้องพุทธศาสนาได้หรือไม่ พุทธนที่ผ่านมาลูกได้ยินแต่การสร้างบารมีสองรอบ <laughs> ลูกสงสัยว่าเอออ่ะสงสัยอะไรลองสันนิษฐานดูจ้า เหตุใด เราไม่สร้างบารมี <laughs> รอบที่ จะติดต่อก็ไม่ <laughs> โอ้น่าคิดจริงๆนี่ นักเขียนนี่แน่จริงๆเลยเป็นนักคิด <laughs> บอกทำไมเราไม่ลงมาลวดม้วนเดียวจบ หลับตา ฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้า คุณแม่ ฝันเห็นหมู่ญาติภายหลังจากที่ลูกสร้างพระให้นั้นก็ เป็นความฝันที่เป็นกุศลนิมิต เป็นกุศลนิมิตด้วยนะจ๊ะกับความจริงเนี่ย ที่เห็นหมู่ญาติดังกล่าวที่มาคุยกับกายละเอียดของแม่ตอน หลับฝันไปจ้ะ เกิดขึ้นเพราะจิตเป็นกุศล และก็มาจริงๆคุณแม่ลำบากในวัยต้นแต่สบายในวัยชราเพราะ การตระหนี่มาส่งผลก่อน แต่ภายหลังจากสร้างบุญแล้วก็มักจะมาปิติจึงทำให้บุญส่งผลในวัยชราจ้ะ เป็นมะเร็งตายเพราะกรรมในอดีตที่ฆ่าสัตว์ทำอาหารเป็นประจำนำมารวมส่งผลจ้ะ ตายแล้วก็ไปเป็นเทพธิดาสุดสวยมีวิมานทองชั้นดาวดึงส์เฟสสอง ได้บุญที่ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาในช่วงท้ายของชีวิตกับหมู่คณะจ้ะ ได้รับบุญทุกบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ยิ่งทำให้ท่านมีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นจ้า ท่านฝากอนุโมทนาขอบคุณตัวลูกที่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่าน ท่านบอกว่าท่านได้รับบุญทุกอย่างเลยทุกบุญเลย ตอนนี้มีความสุขมากนั่งยิ้มไปยิ้มมา คุณพ่อประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อายุสั้นเพราะกรรมในอดีตพ่อเคยเป็นนายพรานล่าสัตว์ทำร้ายสัตว์บางทีก็ขุดหลุมพรางให้สัตว์ตกลงไปเป็นประจำรวมส่งผลให้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์และอายุสั้น ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาชั้นล่างได้รับบุญทุกบุญที่อุทิศลูกอุทิศไปให้แล้วก็ทำให้ท่าน มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในทุกด้านจ้ะมีเสื้อผ้าอาหารที่อยู่อาศัยเป็นต้นจ้ะ ตัวลูกเป็นฝีที่ก้นเกือบสิบปีเพราะ เป็นครู มีนิสัยชอบลงโทษศิษย์ ด้วยการเคี่ยนไปที่ก้น มักโกรธและเคี่ยนโดยอารมณ์ อย่างต่อเนื่องมาหลายปีเนี่ยต่างกรรมต่างวาระนำมารวมส่งผลจ้ะ เนี่ยตอนที่ทำด้วยอารมณ์เนี่ย แม้จะเจตนาดีแต่บางทีก็ปนอารมณ์โกรธอยู่เป็นประจำจ้ะ เมื่อตัวลูกตั้งใจสร้างบารมีอย่างจริงจังกับประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนัก เพราะในอดีตเวลาลูกตั้งใจทำบุญแล้ว ฟังให้ดีนะจ๊ะ ต่อมามักจะเปลี่ยนใจไม่ทำในภายหลังเสมอ ก็แปลว่าตั้งใจทำบุญมาแต่ต้นแต่มาเปลี่ยนใจในภายหลังจึงทำให้กรรมตระหนี่มาส่งส่งผลได้ก่อนจ้ะ การที่ตัวลูกทุ่มทำบุญอย่างสุดชีวิตก็จะมีอานิสงส์โดยย่อคือแต่ลูกก็จะได้สมบัติเกิดขึ้นอย่างเต็มที่ตามกำลังแห่งบุญ และได้รื้อผังจนลงไปได้ในระดับหนึ่ง ให้รื้อต่อไปลูก อืมอย่าอนุรักษ์เอาไว้ผังจน ต่อไปอีกให้ลูกนึกถึงบุญทุกบุญที่ทำมาแล้วอย่างต่อเนื่องปลื้มไม่จบ แล้วอธิษฐานจิตให้สม่ำเสมอว่าขอให้ได้สร้างองค์พระให้ได้ทุกวันให้สมปรารถนาดังที่ได้ตั้งใจไว้จ้ะอธิษฐานอย่างนี้นะจ๊ะ ขอให้สมความปรารถนาอย่างนี้ นี่ครูพี่ใหญ่ก็อธิษฐานแล้วก็ทำทุกวันทุกวันทุกวันไปเลย ระหว่างทำบุญด้วยเงินอ่าเรามาสันนิษฐานกัน และอธิษฐานจิตก็ทำบุญด้วยการเอาแรง ช่วยงานพระพุทธศาสนาและอธิษฐานจิตนั้น ก็เป็นบุญคนละแบบแต่ก็ได้บุญเหมือนกัน และบุญที่เราได้นั้นก็แล้วแต่เราจะอธิษฐานอย่างไรเพราะบุญเป็นธาตุสำเร็จ แต่การทำบุญด้วยเงินจะได้สมบัติโดยตรงกว่า ส่วนทำบุญด้วยแรงก็จะได้บุญที่ที่จะทำให้มีกำลังมากเหมือนมหาอุบาสิกาวิสาขา รวยแรงนี่ ถ้ากับช้างสารห้าเชือก ชักเขย่อกันได้เสมอกัน ถ้าช้างตัวเดียวนี่ มหาบาสิกาวิสขานิ้วเดียวจิ้มจึกก้นจะเบาไปเลย การเก็งกำไรในตลาดค้าเงินค้าทองน้ำมันหรืออื่นๆที่เป็น zero sum game คือหากมีคนได้กำไรก็จะมีคนขาดทุนในจำนวนเงินที่เท่ากัน ได้นำเงินจากผู้คาดการผิดไปจ่ายผู้ที่คาดการถูก การซื้อขายแบบนี้ นั้น ก็การซื้อขายแบบนี้นั้นยังไม่จัดว่าเป็นมิจฉาอาชีวะโดยตรง ยกเว้นใช้ขบวนการพิเศษ <laughs> เพื่อสร้างราคาหรือดันราคาอย่างไม่มีเหตุผลหรือผิดปกติจ้ะ ขณะนี้ลูกเล่นหุ้นอยู่แต่เป็นหุ้น positive อืม sum game คือถ้าเศรษฐกิจดีหุ้นขึ้นทุกคนที่ถือหุ้นก็มีกำไรนั้นก็ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นมูลค่าตามความเป็นจริงของบริษัทนั้นๆยกเว้นไป ปั่น หุ้นสร้างราคาเกินความจริงเนี่ย การที่นักการศาสนาหลายท่านสอนให้เข้าใจเรื่องบุญบาปนรกสวรรค์ผิดๆว่าเป็นอุบายสร้างขึ้นเพื่อค้ำจุนสังคมเป็นต้นนั้น ถ้าคำสอนนี้เกิดจากการเข้าใจผิด ก็จะมีวิบากกรรมโดยย่อคือแม้เข้าใจผิดนะจ๊ะ จะเป็นผู้ปฏิบัติธรรมลำบากและบรรลุธรรมช้า เพราะเข้าใจความจริงคลาดเคลื่อน ในการสอนนั่นนะเนื่องจากเป็นนักคิด ก็ด้นเดาใช้เหตุผลที่ตัวเองจะสันนิษฐานเอา และถ้าไปสวรรค์อย่างมากก็ไปชั้นจตุมหาราชิกาสายวิทย์ สายวิทยาธร สายวิชาการ แล้วก็ไปนั่งคิดต่อบนนั้นเพลินๆไปวันๆแต่ถ้ามีเจตนาบิดเบือนคำสอนจะมีวิบากกรรมโดยย่อคือ จะไปอบายด้วยใจที่เศร้าหมองเช่นไปมหานรกอุสธนรกยมโลก ไปเป็นเปรตอสุรกายที่มีรูปร่างบิดเบือนวิกลวิการทุกข์ทรมานมากเป็นต้นจ้ะ เมื่อกลับมาเป็นมนุษย์ก็จะเป็นบ้าใบ้หูหนวกตาบอดรูปร่างวิกลวิการและจะห่างไกลพระพุทธศาสนาจ้ะ ตัวลูกหลงผิดทำให้ไม่มีศาสนาในช่วงหนึ่งเพราะ ในอดีตตัวลูกก็ไปคบกับพวกที่ไม่มีศาสนาช่วงหนึ่ง ทำให้ผังนี้ติดตัวมาจ้ะ จะแก้ไขตัวลูกก็ต้องห่างไกลจากการคบคนเหล่านั้น และ ให้เข้าใกล้บัณฑิตนักปราชญ์ แล้วก็มันสั่งสมบุญทุกบุญแล้วอธิษฐานจิตอย่าให้กลับไปเป็นอย่างนั้นอีกเลย คบ bad man ก็ต้องเป็น bad man คบ bright man ก็ต้องเป็น ในฐานะนักเขียนลูกต้องต่อสู้สิ่งที่ไม่ถูกต้องเช่นผู้ที่ตั้งใจโจมตีพุทธศาสนาและหมู่คณะ รวมทั้งผู้พยายามปลุกปั่นในสังคมวุ่นวายลูกต้องตอบโต้คนพาลอย่างดุเดือด การกระทำเช่นนี้ก็ขึ้นอยู่กับเจตนาและการใช้ถ้อยถ้อยคำถ้าเจตนาดีและถ้อยคำนั้นก็ไม่ไปทิ่มแทงใคร เป็นวิธีการเดียวกับที่พระพุทธเจ้าโต้ตอบพวกมิจฉาทิฏฐิ ด้วยเหตุด้วยผล อนุปวาโทไม่ว่าร้ายใครถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่มีวิบากกรรมใด <laughs> ไม่มีวิบากกรรมใดจ้ะ พุทธนานที่ผ่านมาทุกโลกก็เป็นกองเสบียงของหมู่คณะอืม ประเภททำตามอารมณ์บ้างบางทีก็เปลี่ยนใจบ่อยๆบ้าง บางทีก็เต็มที่บ้างดังนั้นชีวิตจึงขึ้นขึ้นลงลงเหมือนหุ้นที่ลูกเล่นนั่นแหละจ้ะ <laughs> ตัวลูกก็มีบุญในระดับหนึ่งที่จะเข้าไปทำหน้าที่ช่วยเหลือชาติบ้านเมืองและปกป้องพุทธศาสนาจ้ะ พุทธนอนที่แล้วลูกได้ยินแต่การสร้างบารมีสองรอบแต่ไม่มีรอบสามสี่ห้าก็เพราะ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่ลูกคิดหรอก <laughs> ทั้งทั้งที่หมู่คณะก็อยากจะทำอย่างนั้น ก็เพราะมารคือมาร มารไม่ใช่หมู <laughs> มารคือมาร มารไม่ใช่หมู ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ และอธิษฐานจิตตามที่ไปดูสิบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.